Okay.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ๋โอเคแล้วค่ะ
เคนนี่โอเคฮุกครับ
ใช่แล้วนะคะ วันนี้พวกเราก็ได้มีโอกาสมาอยู่กับน้องๆ The Bottom Blues อุ้ยต้องบอกว่าเพื่อนๆรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
เย้ น้องๆเหรอ น้องๆเพื่อนๆใน
น้องๆเพื่อนๆ The Bottom Blues ค่ะนะคะ
Bottom Blues ตายละ พูดอย่างนี้พวกเราใจเสียเหมือนกันเนาะ
ใช่โอ้นะคะ ก็วันนี้พวกเขามี
ซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาฝากกันค่ะ ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ไม่รู้ตัวนะคะ
ไม่รู้ตัวเป็นซิงเกิลที่ 2 แล้วของ The Bottom Blues ใช่ไหมครับที่ส่งเข้ามา
ค่ะ เป็นเรื่องราวที่บอกถึงอะไรบ้างคะเพลงนี้
ก็เป็นความเสียใจครับที่อาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้แบบไม่รู้ตัว
จ้ะ นี่ขนาดพูดยังเสียใจเลยนะคะ
ผมว่าประสบการณ์ตรงแน่คุณเอ๋
เอออะไรอย่างนี้
น่าจะเป็นประสบการณ์ตรงนะครับไม่รู้ตัวแล้วถ้าเกิดชาวโอเคฮุกชาวโอเคเลิฟรวมไปถึงแฟนๆ
ใจเย็นเนาะ ค่ะ
The Bottom Blues อยากจะเป็นเจ้าของเพลงนี้ทำได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ดาวน์โหลดครับได้ที่ดอกจัน 1230155
ครับผม
ค่ะ
หรือจะติดตามพวกเราตาม facebook.com/thebottomblues ได้
นี่ต้องเป็นอย่างนั้นและที่สำคัญก็สามารถโทรเข้ามาขอได้
อื ม ค่ะ ใช่แล้ว
นะครับโอเคเลิฟ SMS
4221880 0
1 0มันโอเคฮุก
อ๋อเหรอ4221881ค่ะ
4221880โอเคฮุกนะครับครับผม
จ้า ค่ะนะคะติดตามกันได้เนาะ
วันนี้ ครับขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ